ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงชะตา ประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โหปวด ปวด <laughs> ขออภัยค่ะเปิดพุทธศักราชใหม่นี้นะคะดวงชะตาเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีมังกรนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็นี่เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้อ้างอิงนะคะเอาไว้เป็นแนวทางนะคะบางในการใช้ชีวิตบางส่วนนะคะซึ่งไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะคะ โอเคเป็นการเปิดไพ่สิบสองใบ และสิบสอง ให้ใบที่หนึ่งพระแม่อุมา พระนารายณ์บรรทมศีลเทพพระพฤหัสบดี พระพรหมฤาษี หนุมานกับนางเบญจกาย แม่หมอขออนุญาตปรับมุมกล้องนี้นิดนึง พระแม่ปารวตี พญายมราช ท้าวทศรถ พระลักษมี พระอินทร์ พระพิรุณและใบสุดท้ายเป็นพระพิฆเนศค่ะ โอเค สำหรับชาวราศีมังกรนะคะในเดือนมกราคมนี้ของคุณนั้นเนี่ย นับได้ว่าเป็นภาวะที่คุณนั้นเนี่ยจะต้องใช้ในเรื่องของความเป็นผู้นำนะคะในการที่จะแบบว่ามา ใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็มันอยู่ในช่วงของการที่แบบว่าคุณค่อนข้างที่จะมีจิตใจที่กล้าแกร่ง เออแบบแข็งแกร่งไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะคะอุปสรรคมากมายภายภาคหน้าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่แหละคือคุณบ่ยันคุณบ่แคร์เอ้าก็มาสิอะไรเงี้ยคุณก็จะมองว่าเออมันก็เหนื่อยมันก็หนักแหละแต่สักพักหนึ่งแล้วคุณจะก็จะมอง ว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ปัญหาพวกนี้มันคือโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นเนี่ยได้ขบคิดได้วิเคราะห์แล้วก็ได้เป็นการเคลียร์ปัญหาไปในตัวด้วยมันเป็นช่วงเดือนที่คุณนั้นเนี่ยจะต้องจบจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะต้องได้เริ่มต้นใหม่นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยในการจบกับอะไรก็ตามแต่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแบบคู่ครองคนรักหรือว่าความสัมพันธ์ที่มัน toxic ต่างๆที่มันแบบไม่ได้ไม่ได้สวยหรูไม่ได้เลิศเลออะไรแบบนี้ค่ะคือมันต้องใช้ความกล้าหาญมากนะคือเอาจริงๆหลายๆคนก็แล้วกันนะคะไม่อาจที่จะแบบว่าจบความสัมพันธ์แบบ toxic เพื่อเริ่มต้นใหม่แบบความการทำแบบนี้ได้อะคือมันต้องรักตัวเองมากพอแล้วก็พร้อมที่จะแบบว่าเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลง เออแต่ว่าคุณน่ะกลับทำได้มันเหมือนกับว่ามันจริงๆมันก็ไม่ได้อยากทำหรอกแต่ถ้าเกิดว่ามัน toxic มากๆเข้าปุ๊บอ่ะโอเคงั้นฉันก็ตัดเนื้อลายทิ้งไปเลยดีกว่าขอมีความสุขแบบ แบบคนเดียวดีกว่าแบบสันโดษดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าที่จะต้องมานั่งปวดหัวร้องไห้เสียใจอมทุกข์อมเศร้ากับกับอะไรก็ไม่รู้กับคนที่ไม่เห็นค่าของเราคือมันจะเป็นฟีลลิ่งลักษณะประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็นอกเหนือไปจากนี้เนี่ยนะคะใจของคุณมันจะเด็ดเดี่ยวมากเลยอะถ้ายิ่งคุณเป็นผู้หญิงแล้วแล้วก็มันเด็ดเดี่ยวถึงขั้นที่แบบว่า ฉันสวยฉันฉันอยู่คนเดียวก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าคือคุณเก่งมากมากๆมากกว่าเพศชายบางคนด้วยซ้ำไปคือคุณสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองเพียงลำพังได้เลยอะแต่ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งเลยที่คุณจะต้องระมัดระวังเลยนั่นก็คือจะเป็นในเรื่องของความเนี่ยแหละค่ะผีผามใจร้อนแล้วพอความเด็ดเดี่ยวตรงนี้มันเข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ยค่ะมันอาจจะทำให้คุณนั้นเนี่ย ขาดความอ่อนหวานขาดความแบบเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากเกินไป มันก็เลยทำให้แบบว่าเฮ้ยคุณอาจจะไม่ได้รับ ความแบบความ เออเขาเรียกว่าอะไรจะบอกว่าได้รับความช่วยเหลือคือมันก็ไม่ใช่คือ มันขาดความเมตตาไปคนที่มาเอ็นดูคุณรักใคร่คุณตรงนี้เนี่ยค่ะมันก็จะแบบ drop ลงอะเพราะว่าคุณแลดูดุเหลือเกินอะเป็น feeling นั้นเลยแบบเนี้ยคือแบบอุ๊ยทำไมดุจังอุ๊ยทำไมแบบว่าทำทำอะไรไม่ปรึกษาเลยทำไมแบบว่าผีผามแล้วก็วู่วามจังเลยคือมันจะเป็นคือมันจะเป็นแบบ อะไรแบบเนี้ยที่ที่มันจะทำให้คุณนั้นเนี่ยขาดความอ่อนหวานไปในตัวสักนิดหนึ่งอะนะคะ แล้วก็นอกเหนือไปจากนี้นะคะเอ่อถ้าเป็นด้วยเรื่องของ เอ่อบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะก็ถือได้ว่ามันก็อยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขจริงๆนะคือโดยมากแล้วเนี่ยค่ะคือ คนที่เลือกคนไม่ใช่คนที่เลือกติด <laughs> ติด pick a card มานะคะไม่ค่อยได้ทำแบบว่าเออดูแบบดวงประจำเดือนราศีสักเท่าไหร่นะคะก็ต้องบอกเลยว่าคือบ้านที่คุณอยู่นะตอนนี้คือมันเต็มไปด้วยแบบว่าเออครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองอะคุณตัวคุณเองนั้นเนี่ยคือแบบอ่ะโอเคมีการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหรือว่าทำบุญสุนทานใส่บาตรเป็นประจำอะไรเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจงทำต่อไปเพราะเรื่องที่คุณทำอยู่นะตอนนี้เนี่ยค่ะคือมันทำสะสมซะจนแบบว่ามีแต่เทวดามีแต่ครูบาอาจารย์มาคอยห้อมล้อมแล้วก็คอยให้พรกับคุณน่ะ เนี่ยแหละมันคือบุญส่งผลนะคะส่วนหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยค่ะมันจะยังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะทำให้วาระบุญนั้นเนี่ยส่งผลได้เต็มที่หรือเต็มกำลัง เพราะว่ามันยังติดอยู่ในเรื่องของบางเรื่องนั่นก็คือถ้าเกิดว่าใครก็ตามแต่นะคะที่ไปมีความสัมพันธ์แบบชั่วข้ามคืน มัน มันอาจจะแบบอารมณ์พาไปหรืออะไรก็ตามแต่หรือมันเป็นความรักที่แบบว่ารักๆเลิกๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบเอ่อเข้าๆออกๆในเรื่องของความสัมพันธ์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายอะไรแบบนี้นะคะตรงนี้เนี่ยค่ะมันอาจจะทำให้คุณนั้นเนี่ยเอ่อ มี มีพันธะติดมาด้วยในขณะเดียวกันที่คุณก็ต้องการจบความสัมพันธ์แบบ toxic แบบนี้พอมันมีพันธะติดมาด้วยแล้วเนี่ยค่ะจะทำอะไรคิดดีๆเพราะว่าในยุคปัจจุบันตรงนี้เนี่ยค่ะเรื่องบางเรื่องถูกเรื่องที่ผิดถูกทำให้กลายเป็นถูกเป็นเรื่องที่ถูก แต่ในความเป็นจริงแล้วคือมันผิดศีลและผิดศีลธรรมมากๆซึ่งเชื่อเหลือเกินนะคะว่าตัวคุณนั้นเนี่ย มีความ มีความใจดีมีความเมตตามากพอที่จะไม่ฆ่าชีวิตใครนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จงตัดสินใจให้ดีซึ่งในความสัมพันธ์ toxic ตรงนี้แล้วมันมีแบบพันธะติดตัวมาด้วยตรงนี้พอคุณเลิกไปปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าพอมาเจอกันอีกทีแล้วเนี่ยมารู้ตัวอีกทีนึงว่าเอ้าตัวเองกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไปซะแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มีความรักหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นในอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่ใช่เรื่องของการแบบว่าจบจากคนเก่าเพื่อไปเริ่มกับคนใหม่แล้วมีแบบลูกติดมาด้วยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันจะเป็นในลักษณะที่คุณต้องการแบบว่า จบปัญหาต่างๆในชีวิตซึ่งปัญหาที่มันแบบว่าทำให้คุณปวดเศียรเวียนเกล้าหรือว่าแบบมันมีความวุ่นวายอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตซึ่งเกิดจากเหล่าบริวารของคุณนะทำให้คุณต้องเดือดร้อนทำให้คุณต้องลงไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเองแล้วก็มันกำลังจะจบไปแล้วค่ะแล้วคุณ คุณแก้ไขได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆเลย โดยที่อ่ะอาจจะมีแบบเหล่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีความรู้นะคะ ซึ่งอายุน้อยหน่อย มีทั้งอายุน้อยแล้วก็อายุมากนะคะ เข้ามาช่วยเหลือคุณ ในการที่จะแบบว่าอ่ะงั้นเรามาช่วยกันแก้ปัญหากันเถอะ คือเขาไม่ได้ให้ทิ้งให้คุณแบบว่า นั่งแก้ปัญหาอยู่เพียงลำพัง หรือว่าเจอกับ ปัญหาและอุปสรรคอยู่เพียงคนเดียว เขาจะเข้ามาช่วยคุณ จนกระทั่งทำให้ปัญหาต่างๆเหล่านี้มันจบสิ้นไปเลยค่ะ เออ นี่คือเรื่องที่ดีนะคะ ถือว่าคุณยังคงได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีก็แล้วกันนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ คือแบบว่าคุณก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนกับตัวเองด้วย ความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวมี มันมีแต่พอดี คือมันดีที่สุดเลยค่ะ แต่ในขณะที่เราแบบว่าเออไปเจอคนที่ช่วยเหลือเรากัลยาณมิตรรวมไปจนถึงผู้ใหญ่ที่ช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณควรที่จะต้องแบบว่าเอออ่อนน้อมถ่อมตนกับท่านบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ คือใครก็ตามแต่นะคะ ที่มีการลงทุนเล่นหุ้นหรือเอ่ออะไรแบบนี้นะคะ คือแบบที่มีการแบบเสี่ยง เอ่อธุรกิจต่างๆที่มันมีความเสี่ยงสูงอะไรพวกนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าทำคนเดียวแล้วอ่ะมันจะดีกว่า อันนี้พูดถึงในเชิงของธุรกิจก่อนนะคะ ถ้าทำคนเดียวมันจะดีกว่า เพราะถ้าเกิดว่าทำแบบมีคู่หูหุ้นส่วนแล้วแล้วก็วุ่นวายค่ะ ตัวคุณนั้นเนี่ยคือแบบต้องเข้าไปโอบอุ้มเขา ด้วย มันเลยทำให้แบบว่าเหนื่อย double คูณสองถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือทำคนเดียวดีกว่า ซึ่งคุณก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและเป็นคนที่เร็ว แล้วแบบตัดสินใจฟึบฟับฟึบฟับแล้วคือแบบดูแล้วแหละว่าเออโอกาสตรงนี้มันมาถึงแล้วคุณตัดสินใจได้เลย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามีคู่หูหุ้นส่วนปุ๊บคุณจะถูกแบบขัด เฮ้ยอย่าพึ่งเลยใจร้อนเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งมันก็จะเกิดการแบบว่าขัดแย้งกันเถียงกันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางคนแล้วเนี่ยอาจจะไปเจอคู่หูหุ้นส่วนที่แบบว่าโอ๊ยเด็กน้อยอ่ะมีตังอย่างเดียวเฉยๆเอามาร่วมหุ้นแล้วให้คุณเหนื่อยอยู่เพียงลำพังอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่า คุณรู้สึกเซ็งๆกันแล้วกันเบื่อหน่ายกับการที่จะต้องมาแบบว่าโอบอุ้มค้ำชูใครอ่ะจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการประกอบธุรกิจอาชีพการงาน แล้วก็การลงทุนอะไรต่างๆไหมมีสูงมากนะคะแล้วก็จะได้เงินมาแบบเป็นก้อนใหญ่ด้วยแต่ในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยคือคุณก็มีรายจ่ายรองรับเลย จะเรียกว่ารองรับดีไหมใช้คำว่ามีรายจ่ายแบบรอจ่อประตูอยู่เลยก็แล้วกันนะคะว่าแบบเออถ้าถ้าเกิดว่าได้เงินก้อนมาปุ๊บคือมันจะต้องมีทางให้ต้องออกไปโดยทันทีซึ่ง ทางออกของเงินของคุณนั้นเนี่ยคือมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อการแบบ โอบอุ้มเลี้ยงดูอุปถัมภ์ค้ำชูใครเหล่าบริวารของตัวเองเหล่าครอบครัวของตัวเองถ้าใครมีคู่มีครอบครัวแล้วก็เนี่ยแหละก็ต้องเลี้ยงดูคู่และครอบครัวหรือว่าลูกของตัวเองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ใครก็ตามแต่นะคะที่มีลูกแล้วนะคะมีมีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะคุณกำลังวุ่นวายอยู่กับการแบบว่าวางแผนอนาคตทางด้านการศึกษาให้กับลูกต้องใช้เงินก้อนใหญ่นะคะต้องการที่อยากจะให้ลูกไปแบบให้ได้ไกลอยากให้ลูกนั้นเนี่ยมีแบบเอ่อโอกาสทางด้านการศึกษาที่แบบดีๆเยอะๆอะไรเงี้ยถ้าส่งออกไปต่างประเทศได้ยิ่งดีอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณจะต้องมานั่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองเพื่อที่จะเอาไปเนี่ยแหละค่ะ support ลูกของคุณในเรื่องของการศึกษาดังนั้นแล้วเนี่ยจึงจำเป็นที่ต้องแบบว่ามีการวางแผนให้ดีสักนิดนึงนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าจะต้องหมดไปเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากจนเกินไปแล้วแล้วก็มันอาจจะไม่พอในเอ่อในในอนาคตภายภาคหน้าแต่ถ้าเกิดว่าคุณมองแล้วหรอว่าแบบเฮ้ยมันได้มันโอเคซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าคุณก็เจ๋งมากพอที่จะหาเงินมาแบบ support ลูกคุณได้อย่างเต็มที่จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าการศึกษาของลูกคุณเนี่ยคือแบบโหไม่แพ้ใครเลยนะเออแบบไปเมืองนอกเมืองนาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแบบได้ครูบาอาจารย์ที่ดีด้วยอะไรด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะคะถือได้ว่าคุณดูไว้หมดแล้วคุณเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วแต่ระวังระวังอย่างหนึ่งก็คือทำงานหนักจนไม่ได้พักผ่อน ทำงานหนักซะจนแบบว่าร่างกายอ่อนแอพอร่างกายอ่อนแอปุ๊บมันติดเชื้อไวรัสได้ง่ายๆค่ะระวังจะเป็นแบบพวกโรคแบบไข้วงไข้หวัดหรือว่าเป็นโควิดอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ก็จงแบบว่า พักผ่อนนิดนึงอ้าวอยู่ๆก็ลืมคำว่าพักผ่อนไปเฉยเลย <laughs> คือแบบอ้าวอยู่ๆคำว่าพักผ่อนก็แบบติดอยู่ที่ปากไปเฉยเลยนะคะสำหรับใครก็ตามแต่นะคะที่มีเอ่อ อาชีพการงานนี่ ต้องบอกเลยว่าเฮ้ย บางคนแล้วเนี่ยอาจจะแบบเพิ่งได้รับการแบบว่าโปรโมทมานะคะหรือไม่ก็ตัวคุณนั้นเองเนี่ยคือเป็นผู้นำขององค์กรระดับสูงที่จะต้องคอยดูแลเหล่าบริวารเหล่าลูกน้องของตัวเองอุ้ยเยอะแยะมากมายจิปาถะอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งแบบว่าบอกได้เลยว่าปวดหัวมากปวดหัวสุดๆแต่ถามว่าคุณก็สามารถที่จะแบบว่าปกครองลูกน้องได้ดีไหมก็ถือว่าได้ดีทีเดียวนะคะเพราะคุณก็ปกครองลูกน้องของตัวเองเนี่ยค่ะด้วยด้วยหลักการของแบบธรรมบาลอะคือแบบใช้ความใจเย็นใช้ความสุขุมรอบคอบอ่ะฟังทั้งสองฝ่ายนู่นนี่นะแต่การนั้นแล้วเนี่ยนะคะมันก็ยังไม่วายที่จะต้องมีบริวารบางคนที่มันไม่พอใจ มันก็จะมีความรู้สึกว่า โอ๊ย ลำเอียงงู้นงี้งั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อืม เอาเป็นว่าคุณปล่อยวางเถอะเรื่องพวกเนี้ย เพราะยังไงเสียเนี่ยนะคะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เออ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ มันก็จะต้องแบบเจอนั่นแหละ คือมันก็เป็น เป็นเรื่องปกติใช้คำนี้ก็แล้วกันนะคะ เป็นเรื่องปกติที่ทุกๆคนที่เป็นแบบหัวหน้าองค์กรเนี่ยค่ะ จะต้องเจอ เจอแบบมันก็มีทั้งแบบว่าคน คนรักแล้วก็คนเกลียดเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วเนี่ย คุณก็ไม่ได้ปล่อยให้พวกที่สร้างปัญหาตรงเนี้ยมา มาละลานชีวิตการงานของคุณแล้วก็ลูกน้องดีๆของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเลยจะเกิดในเรื่องของ เอ่อ การ การพิพากษาผลการทำงาน ของลูกน้องตัวเองว่าแบบดีไม่ดียังไง ซึ่งมันแบบมันเป็นแบบตรงไปตรงมา มันเลยทำให้บางคนเนี่ยอาจจะรับไม่ได้ พอรับไม่ได้เสร็จปุ๊บก็ไปแบบเนี้ยแหละค่ะ แต่งสรรปั้นข่าว กลายเป็นว่าหาว่าคุณลำเอียงมั่ง มีลูกรักเป็นของตัวเองมั่ง นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สารพัดสารเพ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณปล่อยวางในเรื่องพวกนี้ค่ะ แต่ใดๆแล้วเนี่ยนะ ถือว่าคุณยังพอที่จะมีเหล่าบริวารที่มีความเก่งกาจพอตัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเข้ามาเสริมบารมีคุณได้เช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ความสุขความสมหวังแน่นอนค่ะว่าก็มีแต่ความชุ่มชื่นหัวใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงินการทอง แต่ไอ้ที่คาดหวังว่าฉันจะต้องแบบว่าได้เงินทองก้อน ก้อนใหญ่แบบฟุกๆ แบบเฮงๆ แบบถูกหวยรวยเบอร์อะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันจะไม่ได้ตามที่ตัวเองคาดหวังนะคะ คือแบบอย่างสมมติซื้อไปร้อยอะไรอย่างเงี้ย เราต้องการที่จะให้ได้เป็นแบบตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ อาจจะแบบได้มาครึ่งนึงหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว หรือไม่ก็แบบตัวเลขอาจจะแบบเฉียดไปแค่หลักเดียวอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเล่นเยอะ <laughs> ไม่พูด ไม่พูดออกสื่อนี่ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจกันเนาะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องที่แบบว่าพูดพูดผ่านใน ใน เอ่อ ใน YouTube ยาก <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วถือว่า เออ แม่หมอไม่ ไม่ขอแบบ ไม่ขอพูดกันแล้วกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ความสำเร็จของคุณที่คุณจะต้องการหลังจากนี้เนี่ยนะคะ เอ่อ มันยังคงต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปอีกค่ะ ใช้ระยะเวลา แล้วก็ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ และใช้ความอดทนเป็นอย่างสูงมากๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณยังคงโชคดีที่จะได้ เอ่อ การ support ที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาแบบมีจิตใจดีมีเมตตาแล้วมีองค์ความรู้มากด้วยนะคะ มาช่วยเสริมนะคะ ทำให้คุณนั้นเนี่ย เออ เดินไปได้แบบ อย่างน้อยๆมันก็หายใจหายคอคล่องหน่อยนะคะ อาจจะมีติดขัดบ้างอะไรบ้าง แต่อย่างน้อยๆคุณมี back ดีค่ะ เพราะนั้นแล้วเนี่ย สักวันหนึ่งอ่ะมันจะประสบความสำเร็จ ซึ่งมันไม่ใช่สักวันหนึ่งที่ไกล แต่มันเป็นสักวันหนึ่งในช่วงเดือนนี้เนี่ยแหละ เดือนมกราคม ที่มันจะเกิดความสำเร็จ แบบปาฏิหาริย์ ถึงแม้ว่ามันจะมีความวุ่นวายเข้ามาอะไรก็ตามแต่ แต่คุณได้ คุณเก่งด้วย แล้วคุณก็ได้แบ็คที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็มีองค์ความรู้ต่างๆ ถ้าเกิดว่าคุณได้รับโอกาสในการที่จะต้องได้ไปแบบว่าศึกษาเล่าเรียนไปเทรนนิ่งไปอะไรแบบเนี้ย คุณไปเลยค่ะ อย่าทิ้งโอกาสนี้ เพราะถือว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะนำพาให้คุณนั้นเนี่ยแบบมี มีองค์ความรู้เพิ่มเติม แล้วก็จะทำให้คุณนั้นเนี่ยไปได้ไกลมากขึ้นในสายอาชีพที่คุณได้ทำอยู่ณตอนนี้นะคะ สำหรับใครก็ตามแต่นะคะ ที่แบบว่าเออทำงาน อาจจะมีคนที่แบบว่าทำงานเป็นครูบาอาจารย์แล้วหนึ่ง อาจจะมีคนที่แบบว่าทำงานที่เป็น เอิ่ม เกี่ยวกับสายแบบว่าสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ อาจจะเป็นแบบโทรทัศน์วิทยุ หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยค่ะ แบบทำเหมือนแม่หมอเนี่ย ทำคลิปลงในช่องทางสื่อโซเชียลต่างๆ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นสื่อทั้งหลายทั้งแหล่ รวมไปจนถึงคนที่แบบว่าอาจจะมีแบบ เอ่อ ลำไพ่พิเศษด้วยการเนี่ยแหละค่ะ ลงทุนทำกิจการเล่นหุ้นอะไรแบบนี้นะคะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น แต่มันต้องผ่านความยากลำบากนิดนึงนะคะ เอ่อ ความผ่าน ผ่านระยะเวลาสักนิดนึง เหมือนแบบว่าเป็นการทดสอบว่า เฮ้ย คุณไปในสายทางนี้ต่อได้หรือเปล่า อ่า เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วพอมันสำเร็จปุ๊บ คือมันจะนำพามาซึ่ง เอ่อ ตำแหน่งลาภยศ แล้วก็ชื่อเสียงมาให้กับคุณ และนำพาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆมาให้คุณแบบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด เพราะนั้นแล้วจงมั่นใจไว้เถอะว่าตนนั้นดี ตนนั้นเก่ง แต่ไม่ได้วิเศษไปกว่าใคร อันนี้ต้อง ต้องคอยแบบดึงอัตตาตัวตนมาไว้ด้วยนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าถ้าคุณแบบว่าติดในเรื่องของอัตตา หมายถึงแบบ หลงไหลในชื่อเสียงอำนาจของตัวเองว่าฉันดี ฉันเก่ง ฉันเลิศ ฉันอะไรมากกว่าใครแล้ว แล้วก็คุณ อาจจะถูกแบบว่าดึงตกลงมาได้นะคะ จากผู้คนรอบข้างของตัวคุณเองนั่นแหละ มันจะเป็นการแบบดูตัดสินว่าคุณสามารถที่จะเดินไปในเส้นทางเนี้ย โดยที่ไม่เหลิงหรือเปล่า นะ เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่ง คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนจาก เอ่อ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศ ณ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น เอ่อ เข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่แล้ว แต่ว่าในตามโหราศาสตร์เนาะ คือมันยังคงเป็นปีมะโรงอยู่นะคะ เป็นปีมะโรงยังไม่เข้าปีมะเสง จะเข้าปีมะเสงก็ตอนช่วงสงกรานต์นะคะ ช่วงเมษา ดังนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ มันยังคงมีในเรื่องของการแบบว่า เฮ้ย หาเงินได้ง่ายอยู่ในช่วงปีมะโรงนี้นะ แล้วก็ ใช้เงินคล่องด้วย <laughs> เออ อันเนี้ยแบบมันน่าเสียดาย อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าคุณหาเงินได้เยอะ แต่ว่ามันมีเรื่องให้ต้องจ่ายเลยทันทีเหมือนกัน เพราะไม่ชอบสะสม หรือไม่ค่อยแบบเก็บออมสักเท่าไหร่ คือพอได้เงินมาปุ๊บ คือจะเอาเงินเนี่ยไปหมุนในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรพวกนี้ไปเลยนะคะ ก็รักการลงทุนแหละเนาะ เป็นคนชอบเสี่ยง เออ เพราะคุณรู้แหละว่าแบบทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่พอมันเสี่ยงแล้วมันได้กลับมา คือมันก็คุ้มค่ากับการเสี่ยง คุณก็เลยเอาไปหมุนทำลงทุนอะไรเงี้ย ถือว่ายังคงเป็นคนมีโชคในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ แต่การลงทุน ขอให้ทำด้วยกำลังความรู้ความสามารถของตัวเองก็แล้วกัน ถ้าคุณคิดว่าคุณยังขาดอะไรในเรื่องของการลงทุนที่ตัวเองแบบกำลังทำอยู่แล้ว แล้วก็คุณไปเทรนนิ่งค่ะ หรือไม่ก็คุณไปลงคอร์สเรียนอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้มันแบบเติมเต็ม แล้วมันแบบทำให้คุณอะอ่านขาดมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ทำ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัดสินใจได้แบบอย่างแม่นยำ เวลาทำอะไรก็ทำด้วยกำลังของตัวเองเป็นหลักนะคะ อย่างที่บอกไปการเข้าหุ้นลงทุนร่วมกันคนอื่นอะไรพวกนี้คือมันจะไม่ค่อยสำเร็จมันจะมีแต่ความวุ่นวายค่ะ ดวงการเงินโดยทั่วไปถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีไม่มีไม่มีการขัดสนใดๆนะคะ เออแบบคน ราศีมังกรนี่ดีจังเลย <laughs> น่าอิจฉานะคะอ่ะถ้าพูดถึงในเรื่องของแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าอุดประสิทธิ์ประสาทท่านประสิทธิ์ประสาทมาเต็มครูบาอาจารย์มาเต็มนะคะ สายฤาษีเอ่ยนะคะ แล้วก็องค์พระพิฆเนศเองก็มานะคะโอ้ยแบบพ่อปู่พระอินทร์โอ้โหมาเต็มเลยจริงๆนะคะ คือถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาชั้นสูงทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณ ถ้าคุณใช้บ้านของตัวเองอะเปรียบเสมือนเป็นวัดหรือว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรมอะในการสวดมนต์ภาวนาคุณทำอยู่ที่บ้านเนี่ยมันดีอยู่แล้วค่ะเออมันดีมากๆเลยด้วยแล้วคุณก็รู้ด้วยว่าแบบเออ มันก็ทำได้ไม่ต่างจากที่แบบว่าเออไปบวชไปอะไรอย่างนี้หรอกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการทำพวกนี้คือมันเป็นสิ่งที่ดีที่แม่หมอบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะพอมันมีพลังงานที่ดีมีพลังงานแห่งบุญปุ๊บเหล่าเทพเทวดาแล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยมาประสิทธิ์ประสาทคุณเต็มไปหมดเลยดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาในช่วงเดือนนี้นะคะมันก็เลยทำให้แบบว่ากราฟชีวิตของคุณอะมันค่อนข้างที่จะพุ่งสูงขึ้นมากๆนะคะก็เลยทำให้แบบทำอะไรก็แบบเออมันโดดเด่นทำอะไรมันก็ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมันจะยากสักหน่อยแต่ว่ามันจะประสบความสำเร็จแบบปังปุริเย่แบบ ประสบความสำเร็จแบบสูงอะไรแบบนี้นะคะอ่าก็ แต่ระวังว่าคุณน่ะจะไปโอบอุ้มเหล่าบริวารบางคนมากจนเกินไปซะจนแบบว่าตัวเองอ่ะเดือดร้อนแทนเพราะความใจดีของตัวเองด้วยนี่เห็นอย่างนี้จริงๆเราเป็นคนใจดีมีเมตตาเหมือนกันนะ อ่ ทีนี้นะคะ ถ้าเป็นด้วยเรื่องของ มีอะไรอีกล่ะ ตึ๊ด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  สุขภาพพูดไปแล้วนะคะ ต้องขออภัยนะคะ คือแบบแม่หมอไม่ได้เรียงลำดับค่ะ <laughs> ว่าว่าแม่หมอจะต้องพูดเรื่องไหนก่อนหลัง คือเห็นอะไรแม่หมอก็จะแบบว่าพูดพูดพูดไปตามที่หน้าไพ่ได้ได้บอกมาเลยนะคะ อืม เอาเป็นว่าต่อให้เดือนนี้ต่อให้แบบว่าคุณมีปัญหาเข้ามารุมล้อมแค่ไหนก็ตามแต่ แต่ด้วยความแบบมีไหวพริบแล้วก็ ฉลาดหลักแหลมของคุณแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณนั้นเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ เอ่อ เฉพาะหน้าไปได้อย่างทันท่วงทีนะ เออ แบบเอาจริงๆคือมันค่อนข้างโอเคเลยล่ะ แล้วจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเกิดจากผลบุญของตัวคุณเองนั่นแหละ เหล่าเทวดาท่านมาช่วยอำนวยพรอำนวยชัยให้กับคุณนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ แต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนั้น อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าจะมีบางเรื่องที่แบบว่าท่านเองก็ไม่อาจที่จะช่วยเราได้ทั้งหมด เราที่เป็นมนุษย์จะต้องพึ่งพาตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ที่เหลือคือเอาคิดซะว่ามันคือพรที่เราได้รับจากท่านในบางส่วนให้เราเนี่ยดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขต่อไปก็แล้วกันค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ สำหรับใครก็ตามแต่นะคะ ที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็ สนใจ สร้อยหินมงคลนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่า อ่ะ ประคำข้อมือเมื่อกี้นะคะ มีแค่สิบเส้นเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็รีบทักมากันได้นะคะ สำหรับวันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ